เริ่มเปิดมือแรกงานเทศกาลทุ่งศรีเมืองพรุ่งนี้เปิดด้วยหมอลำเมืองอุดรพร้อม
แม่นค่ะ แม่นค่ะพ่อพ่อกับเจ๊นั่งรถตู้ซิ่งพร้อมค่ะ
บอ ยบอเกียว
แลนไปเมียมันยังอีก
เออ
เอากูสิไปย่างซื้อของพูดดิ
ไม่อะไรนะ
ปีนั้นปีนั้นโควิด
ไม่ยังอ่ะ
กูข้อวีดเป็นหยัง
กูย่างวนว่าตายจะยัง
เออเออ
คือสิได้วน
เอาเข้าตรวจทุกประตูโลดเนาะ
ธรรมดาล่ะของดีเมืองอุดรกับตรวจเป็นธรรมดา
เออ เออ
จ้า
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของดีเมืองอุดรตัวอยู่นี่แต่คืองูจักดีแท้
เอาข่อยกับลูกหลานคนเมืองอุดรเมืองกาคือกัน
โอโอหมายถึงว่าบ้านพี่เมืองนองหนองบัวลำพู
แมนค่ะ
โอ้ของดีอุดรนี่ไม่อย่างได้ล่ะ
ตำรวจตั้งด่านหันนี้
เอา หามือ อีน้ำมันโมเมนของดีได้เดี๋ยวนี้
ฮะ เอาว่ามันของดีคือมีอยู่ซื้อแยกเนี่ยสั
ตำรวจตั้งด่านกระแพ้ค่ะ
ไม่อย่างอ่ะ
แพ้หยัง
ไฟแดงค่ะ
โอ้ไฟแดงนี่ก็ของดีอุดรตี
เออคุณเลยมาท่านช่วงแรกเลยบัดนี้
เอาคันคันว่าหู้ว่าของดีอีหลีนี่ส่วนมากเพิ่นสิอยู่ใส่นิ่นๆเลย
ส่วนยากกะสีอยู่น้ำพุมไม่ค่ะ บัดว่าจะใส่ไปใกล้ๆสีหอดจังออกมา สีแม่นหอนแดดซะเลยพวก
บอกดีๆเด้อ
รู้ว่าเหรียญซื่อๆนะคะพี่เจ้าหน้าที่
ทะเบียนรถอีหยังก่อ
นี่
ว่าสิซื้อเลขมือนี้ครับว่ารถพังนั่นแหละ
ว่ามีกูตี
โอ้
คุณว่าเบิดทุกคน
ปะ
บ่แม่นหมู มีมีอยู่
โอ้ได้อยู่ได้อละตับได้อยู่อีแม่ได้โอ้ป้า
โอ้เบิดทุกคนมาไอ้เฮา
ไปไปไปละเอา
ขอบคุณอีแม่มาแต่หนองวัวซ้อนำ
ป้ามามีแม่น้ำเขาแท้
เอาบ่มีแต่ไหนกูไม่ได้เกิดมาจากต้นกล้วยเด้อนี่
โอ้ยน้องก็เข้าใจความหมายดอกแม่แม่ทั้งพี่แม่
เออกะสิมีแต่พิธีกรน่ะติแม่ก็ได้
อ่ะเขาลองมาอยู่พี่ล่ะพี่น้องจังมาหาเฮาไง
ที่
เอาดิ
อืม
เอาจังสี่ซะพี่น้องอุดรมักม้วนมักฟ้อนได้ล่ะแต่ว่าก่อนที่สิร้องเพลงนั้นยืนพร้อมเพียงเฮียงหน้ากันสะเกิน
จ้า เอาเคารพทงศาสตร์
เฮ็ดหยัง
โบแมนใจตุบตับมาช่อเสียงก้อนมูสะเด็ดเดียว
สิ
โซ่เสียยังอีก
เพราะว่าตุบตับจบนาฏศิลป์มาจบหมอลำมาเพิ่นร้องเพลงเสียงดีก็มู
จบนาฏศิลป์กระซังกับว่าเขาเรียนจักเทีย
<laughs> มึงไปใส่ยังว่าเขาเลี้ยนเลยเนี่ย
เอาเมื่อหมอลำแล้ว
เออไม่เห็นให้น้องๆราชภัฏอุดรในเบิ้งเป็นบุญตา
เอามาอยู่ที่ราชภัฏอุดร
มาแล้วเนาะราชภัฏอุดรเสียงพูดอ่ะ
คร
หาว่าบาป
ับ
เดี๋ยว
นะฮะ
แม่ราชภัฏรุ่นไหนจ้า
รุ่นตอกเสาเข็ม
รุ่นเลยโอ้สุขันป่ะแม่
ครับ
รุ่นตั้งสถาบัน
สูรุ่นรอบนี้ใบแดงนะสูรอบนี้ใบแดง
ครับขอบคุณครับแม่
ค่ะ
เออม
อ๋
ค่ะ
า
อ
ตอนนี้เกราชพัฒน์มาได้มา
เห็นไหมคะ
ไม่ใช่ละล่ะ
เขานอนมือเขามีงานแต่งงานดิ
โอ้โหงานทุ่งมือเนาะ
เออ
มือแรกแหกมานป้า
ค่ะเอาพี่น้องเฮ็ดเบิ้ง
อัน อันนี้ใบแดงจากแม่ติ๋มนะ
ครับขอบคุณในไลน์
ตู้จักซื้อเพิ่น
แม่ติ๋มครับ ไม่รู้ยังไง แกตามกูเป็นสิบห้าสิบหกปีแล้ว
ป้า นั่งเป็นอย่างละพอ
ขอโทษจ้า
เป็นยังอ่ะ
อะไรครับ
ไปเอิ้นเพิ่นแม่เจ้าของว่าไม่รุ่นพ่อเพิ่นผุดที่
คือแม่นี่แบบว่าเสมอกัน
เออ เออ
อ๋อสุภาพจ้าเอาพี่น้องผู้เพิ่นมาชมการแสดงเมื่อนี้เฮ็ดเป็นตัวอย่างแล้วผู้จัดเฮาอยู่ใส่นอค่ะพี่
ครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่จอดมาพร้อมกับทีมงานผู้จัด
กำลังเก็บบัตรอยู่
เออ เอาสิถ้าตับพี่น้องอุดรมักฟอน
อ่า
เพลงนั้นกำลังมาแห้ง
เพลงไหนคะ
บุญแข็งเรียบบ้านหนองหอยเหรอเนาะ พี่น้องลองน้ำเลยเบิดนั่นน่ะนี่เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้น้องๆให้เบิ่งได้ฟ้อนงามๆลองให้ฟังดีๆเอาเวอร์ชันเอี้ยจินตลาให้ฟังจากบาทเนี่ย
เสื้อร์ไผ่กูอีกแล้ว
บอเซอร์ไพรส์เพราะว่าเธอร้องเพลงดีก็มูเออ เสียงดีและไม่ไหลบางครั้ง
ฮะ
มีบางครั้งด้วยนี่
ร้องรถลา
เออ
มึงร้องใครก็พระเอกผู้ลังคนผุนดอก
เนี่ยมึงไปพาดพี่เขาอีกนะพระเอกคณะไหนหน่อยเนี่ย
แน่ คณะเฮานี่ก็สิไปว่าคณะอื่นเขาก็ไหมปากแล้ว
ตามปากันนะอยากฟัง
น้องคนเกษตรสมบูรณ์
โอ้ ย อันนั้นบ้านมึงตัวนั้นน่ะ
เอาคนวัดเกษตรไหม
หมายถึงเอาตามเนื้อเพลงไหมล่ะเพราะแม่นว่าร้องเพลงบ้านเจ้าของเลย
น้องคนเกษตรวิสัย
เดี๋ยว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 ไม่มันคือเสียงเป็นหวัดว่าร้องเป็นโตด้วย
มันก็ดังมือมือ
เออเออเออ
น้องคนเกษตรวิสัย
หยุด
ไม่ได้เป็นน้ำไม้ดอกเป็นน้ำเสียงมึงเลยล่ะ
พอผ่านมึงฟังต้นแบบลาเอ็มออน
เออ เอาดูพี่
เออนี่ป๊าด
นี่
จินตลาเวอร์ชันผมยาวเลยเนี่ยพี่น้อง เออเอามาเป็น
บ่เคยเบิ่งติ
เวอร์ชันไหนอีก
เอากะว่าฉันผมย่าน่ะลิน
โอ้โอ้ช่องเรามีผมยาว
ในห้อยทมินเนี่ยเนาะ
เออเออเออเอามาได้โอ้ยอีนี่เกิดโดนแห้งนอนได้ไอ้ทมิน
ป้า โอ้ย กูเกิดทันแต่ว่าฉันเขาทิพย์
เอาขอเบิ้งเลยเนี่ย เอาเออ
ดองคนเกษตรวิสัยไอ้พัดดาพายบ่
อะ
จีบจีบ
ไกลกันจากกระจาย
จีบ
เออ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 
อีจีบอีจีบ
จ้า
หันไปหาพ่อมึงสิทางคุณพี่น้องอยู่ทางพี่
เออ
จินตลาเวลาลองมันเป็นบุคลิกเล่า
แล้วยังไง
มึงมาเคยเบิ่งจินตลามึงเคยเบิ่งแต่เดือนเพ็ญอีปอบ
เอาเออเออเออ
เดี๋ยว
สงสัยมันเหลียวหาห้องน้ำ
เป็นอย่างที่ต้องเอียงข่างบอกพี่น้องเนี่ย
ฮะ
ที่ต้องเอียงข่างเนี่ย
อ่ะคันว่าเอียงลองบันไดจ้า
โอ้น้อยตาก็ต้องเลี้ยวขึ้นเทิงน้ำ
แม่จ้า
เออเอาอีกจักรอบนึงก็หนาว
น้องคนเกษตรวิสัยไอ้พัดดาภัยบ่ไกลกันจากกระได
อย่าเดี๋ยวหยุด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 ไม่หน่อยเดือนเพชรเห็นเป็นตัวอย่างนะครับโอ้
อ่ะก้อนสิเดือนเพ็ญเดือนอย่างเอาเงินซะก่อนเนี่ย
ป้า
ขอบคุณ
ขอบคุณครับป้า
ค่ะ
ค่ะ
เอาเบิร์ดจ้อยก็เรียกว่าอะไรน้ำเล่า
ขอบคุณป้า ป้าเนี่ย
มันเป็นไทย
เพิ่นแบ่งเครื่องให้เออ
ไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องไปโคกผู้ใจ
แม่แม่แม่น้อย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 
แม่น้อยแม่น้อยใส่
แม่น้อยเดือนเพชรเหรอเนาะ
แม่หยังให้น้อย
เออหนูนั่นแม่
เจ๊น้ำแม่น้อยไม่ได้ใส่
เออเออคืออยู่ได้ล่ะอยากฟังขอเป็นแรงใจนะครับ
อ่า
เกิด
ขอโทษจ้า
ไม่ยังอ่ะ
อนุร้องเพลงเป็นเต้วสุกัญญาไม่ได้เป็นนางเอกหรอกค่ะ
จะล่องเป็นอยู่แม่ก็เห็นจะล่องอยู่แม่
อันนี้นี่มันลองเดือนเพ็ญมาได้ดอก
เอาไปอย่าง
กระเทยเถ่าตะเพ่งมัน
เอาสิ
จ้าหลีดตั้งแต่นี้ฮะ
นี่นี่เจ๊น้ำเจ้าเปรียบมูปะนั่นมายุข่างตุ้มตับเนี่ยมาต่อกันได้เอา
ขอเป็นเล่นใจร้องง่ายๆเนื้อ
บ๊อบเออเออเออ
ฝันให้ไกลไปไกลเกินร้อยนั่นน่ะ
โบเม
ปีหน้าเนาะ
แน่
มีหลักฐานเด้อพ้นท้ายคลิปไหลเด้อ
กูน
เออ
จะไปเมื่อไรอยู่ดีกันเหลือแต่พญาวินเท่านั้นแหละ
เอา ลองต่อกันไปหอดให้มันเป็นบ้านน้องหอยอยู่หม่องนั้นเจ้าขึ้นต้นเอาเกษตรวิสัย
ำดังคน
เกษตรวิสัยไอ้พนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย
หอดแล้วหอดแล้วเอาเอาเอา เอา
เอาน้ำมาเร็ว
เอาว่าเมีย
ร้อง
เอาเว้ยมึงกระไดเนาะ
แม่เอาร้องน้ำหอย
งานแข่งเรือบ้านน้องหอยไหว่าเท่านี้
ให้ไปจังไหนก่อน
งานแข่งเรือบ้านน้องหอย
งานแข่งเรือบ้านหนองหอย
เออเท่านี้เอาไหม
เอาไหมค่ะ
ขึ้นไหม
น้องคนเกษตรวิสัย
ไอ้พนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย
หอดแล้วหอดแล้วเอาเอาเอา หอดแล้ว
ว่าตอนไหนค่ะ
เดี๋ยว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 
โอ้ยต่อจากคุณนี่แม่
เอออีนี่จบไอ้พนมไพรปุ๊บอีหลาอีหลานี่ขึ้นเลยงานแข่งเรือบ้านน้องหอยเลยเออ
ต่อจากอีกปั๊บ
เอาไหมเอาไหม
คือให้ว่าเง่าเถอะ
เออเท่านั้นนึงเอาไหมล่ะอีมอน
มึงอยากไปนอนเล่นบ้านพักไปเยโนกบ้อง
แม่มึงตีแล้วสิขายแล้ว
อีหลา
สามรอบแล้วอีปอบ
อีหลาว่าไหมเออตั้งใจว่าเอ็มบอสเอาไหม ดองคน
โอ้น้องคน
เออเอา
น้องคนเกษตรวิสัย
ไอ้พนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย
งานแข่งฮีมันน้องหอย
เรือเรือ เรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาเอ้ยไปแข่งหีสิบตีพญาคุณตี
โอ๊ยมันมาเป็นอะไรอาจารย์เต้ยดีกว่าจากตุ้มตามไก่ท้องเต้ยพี่น้องก็มวนเอา
เออกับมาจังสันนี่
เออเอาลงศูนย์ลงศูนย์ เพลงยังล่ะ
นี่นี่ไอ้เต้ากำลังมา
เพลงยังนี่
ลบสาก็เลยชุย
ว่าที่เอพัสลา
เออ
โอ้ ไอ้ไอ้เต้ามาแล้วเหรอ
ไอ้เต้ามาแล้ว
เออไอ้เต้ามาแล้วเออเอา เอาป้อนเออ
งานแข่งเรือมัน
เอา
โอ้
น้องหอย
ย เขาสิเต้ยเลยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่ของหนู
มานี่กระไดเนาะ
เอาเช่ามาเร็ว
ขอบคุณครับ
มา
มา
เอา ออกพวง
ตาหักเนาะ
เออแต่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่แล้วขอดมนะเด้อ
มึงล่ำสิก่อนสิว่าบูดก้อนตี
เป็นพวงกลมเมีย ถือสายลมลมเวลา
โอ้ยมาลาวแท้
ไม่อยาก
ความเต็ม
เฉย มาเป็นลมแล้วหรือลมอย่างน้อแม่ป่า มาคือบ้าดอกพันแยงเอียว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 
วบ่ยาก
เนี่ย
ใส่
ทุกกี้ตีน้อยสิคะ
ผู้ใดหิว
กูไม่ได้ยินว่าหิวได้บางหัน ผู้วางไหน เงี้ยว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  ที่ไหนที่น้ำของน้ำดิ
โอ้ยหนองเอียวเนาะ สาวน้ำหัวใจแรงคืออ่อนเบาหนอคนไกล
เออ แม่ดอกไม้ฟอนเดี๋ยวเพิ่งกันนะ
หรือเขามีหลายใจ
เออ
จนว่าอาศัยเอียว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  ไอ้เล่าเมียฟ้า
พี่น้องอุดรฟอน
ควบคู่กับเจนนี่สีน้องบัว
เอาข้างหลังชูมือขึ้นหน่อยแล้ว
แน่ ยับมาพี่เด้อทางหลังยับเข้ามาเด้อ
สายลมเดือนตุลาออกภาษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวหน้าผู้หนึ่งบอกคิดถึงคนหาคนไกลลมพัดเอียงสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกว่าลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมซา
มาอย่างน้อสายลมสิ่งนี้กระแสลมพัดมาทีเพื่อดีคนคอยไว้ว่า จะหักอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนว่าไปอยู่เมืองนานแล้วนะคือบอกมาดังสัญญา ใจ
เอาเจ้าเจ้า
โทรหาไอ้ใส่บะวังจากเทือโทรหาไอ้ใส่บะวังจากเทือโทษเอาเรือเธออย่าเงินเสียตัวให้คนหัวเงาถ้าไปเบาว่าเขาของเรื่องสิขอไปเมื่อไปอยู่นั่งกับน้องใส่ลมตองตีเตือนเธอว่าหอดแล้วนะหอดยับแล้วนะจะโทรไอ้บอกคือ
เมื่อวันเตือนน้องตื่นคำคอย ตามก็ไปพ่อนาอายอยู่หน้าบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอดผู้สาวหน้าตาดีหยอกกันจูสีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ
โทรหาไอ้โทรแต่ใดก็บ่ตีเห็นมือถือปิดน้องยังคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือหลุดคนหลายใจบอกคอยรับสายมันหัวไผ่โทรมา
ดูที่ท่าดูสัญญาให้เปลี่ยนดูที่ท่าดูสัญญาให้เปลี่ยนสายลมเนี้ยเขาคงจะขอบเพื่อนน้องเปลี่ยนทาง
สายลมลาเมื่อออกพรรษาเหมือนลมพัดสาว่าไอ้มีแฟนใหม่บอกน้องผู้คอยอยู่นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ลืมไอ้สาคงมาหาบ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ
ขอบคุณครับ
คนเบาใส่จะน้องมีน้ำเอี้ยวเอี้ยวตา
เจ้าเจ้าวัน
สัญญาฮักเขาคงลงสัญญาฮักเขาคงลงจะลงตึงตึงคนตายอยากให้มายืนกันไกลไกลสักมือได้บ่น้อยอย่ารอเพื่อพ่อนาอายจะอยู่เรื่อไปก็ได้ยินจากปากไอ้อย่าปากให้ลงตาได้สร้างคนไร้ใจอย่าปากมาสร้างคนไร้ใจ อย่าอายมา ลูกพ่อมันเป็นรถไฟตกล่าง
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะ
เอามาหลายแก่
ก็ต้องห่วงคอนเสิร์ตเฮาอยู่แล้วมัน
คอนเสิร์ตตุบตับไก่ทอง
เอเล่
นี่กูจำได้บ่เนาะ คุณชุมแพเลิกแลซะแล้วแก้วตา จึงอำลาพี่ไปหลับไม่หันมาห่วง
ขอบคุณครับ
คนชุมพลพี่เลยทนเงาเศร้าสวงคนชุมพวงได้ควงเกี่ยวแขนแทนพี่จีบกันมาตั้งนานบายบันกันมาหลายปีกลับมาได้มานี้ทิ้งพี่ให้ตรมดวงแหล่สาวชุมแพไปลานสุงแหล่เสนอเรือปูนสาวชุมแพไปลานสุงแหล่เสนอเรือปูนคนชุมแพเหลือบแหล่แต่ลานยาโม คนซึมโซจึงเป็นหลานเล็กเสียงกลุ่ม คนชุมพวงได้ควงได้เคียงได้คุมคนจนมุมก็คือหนุ่มรูปละมูลโอ้ไม่ตาสแลนคอนแกละดินแดนต้นคูนปล่อยละให้ดมแม่มูลอาดูดวงใจลายแหล่สาวชุมแพไปลานสุงแหล่กับคนชุมพู
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ลานเพลินครับการจบรถแลนด์ยูดีทาวน์อุดรธานี
เสียเฮียงมนพนักกันมาสี่ห้าปีกลัวหมายไก่กลัวได้กันละฝันรวมความสองและแล้วน้องก็ถึงดมชุมพวงควงไปเสยพี่เอ่ยเลยแพ้สาวชุมแพที่ใจบ่มันเสมอมันคือเก่าโอ้ยได้นอลาเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยจ้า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 เอิงเอ้ยเด้อเด้อละเด้อเด้อแฟนเก่า
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณหลายๆครับ
เสียใจสาวสิบห้ายกยกสิบหกสี่เข่าเข่าได้ความกิ้งไอ้เราวิ่งวิ่งวิ่งเราวิ่งวิ่งวิ่งแต่เราวิ่ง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 พอเจ้าละเศร้าตื่นเมาแอสาวชุมแพสั่งสูงแหล่อายน้องเห็นชายคนเมืองสามเป็นอย่างกันนอนางจึงลืม
ขอบคุณครับแม่
ตัวตัวพี่กี่รอ โอ้น้องนอนนี่มันบ่แน่แต่สาวชุมแพทั้งกำก่อนแก่นหัวใจเจ้ามันหักบ่แน่นบ่คือแผ่นนี่ละแผ่นแก่นขาวใจถั่วดำทำให้พี่มองบนเบาชุมพ้นเสียใจไฟเพเดี๋ยวสาวชุมแพป้าไอายให้มองแล้วล่าคำพองไปครองรักหนุ่มชุมพวง
ฟังกันต่อ
เอาไปกันต่อค่ะ พิเศษสุดสำหรับแฟนๆชาวอุดรธานีนะคะ
จักกะเจ้าดาวอุดร
มื้อนี้เป็นแบบคอนเสิร์ตสลับเตยนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวชมต่อไปของทีมศิลปินของเราครับ
พี่จากไปรบไม่พบกันนานไม่มีข่าวสารเงียบกันหายไปหัวอกแนวหลังแทบพังทลายเฝ้าคอยพี่ชายด้วยใจกังวลเฝ้าส่งจอมอก็ไม่มีคำตอบสัญญาณรักกรอบปลอบบางสับสนหลงคิดว่าใจพี่คงโมกวนลืมสาวคนจน ที่ทนรอคอยนั้นหมดอาลัยน้ำตาไหลตกเออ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  อะไรน้ำตาไหลตกพี่คงโกหกถึงตกเป็นไปถอยเมื่อมีคนขอถึงตัดใจให้คอยถ้าใจล่องลอยเข้าพิธีวิวาก่อนงานกินดองลองส่งการ์ดให้ว่างตรงวันใดเชิญด้วยน้ำตาเฝ้าคิดในใจว่าพี่คงไม่มาคงมีพันยาอยู่ที่แนวชายแดนถึงวันวิวารู้ว่าพี่กลับเออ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  เออ แทบร้องไห้โฮเมื่อรู้ว่าพี่กลับเป็นลมล้มทับถ้าไปผูกแขนยากลมวิวาตามพี่ไปชายแดนก็ทำยากแสนจำต้องกลืนฝืนใจหวนคิดขึ้นมายิ่งพาใจเศร้าน้ำตาเจ้าสาวก็พลันลินไหล เคยคิดว่าพี่จะยังมีใจกลับมาดูใจแต่ไม่ทันเวลาน้องกล้าสาบานว่าไม่เคยลืมพี่เอ้าพี่ทำอย่างนี้คิดมาลืมสัญญาน้องจึงพลาดรักจากทหารคนกล้าย่ำโบกมือลาทหารไทยแฟนเดิม
สายดาวอุดรเตรียมตัว
ขอให้เริ่ม ให้เริ่มกับสาวงามคนใหม่เอ้าขอให้เริ่ม ให้เริ่มกับสาวงามคนใหม่ให้ตัดใจจากน้องขอร้องอย่าคิดนำซาดนี่ซ้ำให้คอยพี่สับสนความรักเขาสองโอ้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  ได้รับผลแต่ทาง แพ้
นางเลื่อยไปแล้วครับตอนนี้เขาเลื่อยไปแล้ว
ส่วนส่วนทีมตลกของเราในพี่น้องครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
มื่อนี้มาแบบรวบรัดตัดตอนครับทั้งผู้จัดเป็นวาไฮเนนเตยมวลมวลเงี้ยวๆเนาะนะครับพี่น้องครับหลายท่านหลาย
จ้า